สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ พรีวิว Samsung Galaxy A แปด สองพันสิบแปด นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Mid Range นะครับ มาทดแทนตัว A เจ็ด สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่ขายมาปีนึงแล้วนะครับ โดยรุ่นนี้ก็ based on Note แปด นะครับ หลายส่วนเลยก็คือทั้งดีไซน์นะครับ ทั้งเรื่องกันน้ำกันฝุ่นอะไรต่างๆ ก็ตามมาครบนะครับ รวมถึงตัววัสดุต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกรดเดียวกันนะครับ ก็เป็นบอดี้โลหะ แล้วก็หลังกระจกนะครับ สำหรับหน้าจอเนี่ยจะเห็นว่าเป็นแบบ Full View Display นะครับ ก็คือเป็นจอแบบ สิบแปดจุดห้าต่อเก้า นะครับ ตัว A แปด สองพันสิบแปด เนี่ยขนาดจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus นะครับ มันก็จะเหลือขอบด้านข้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นนะครับกล้องหน้า ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นโมเดลแรกนะครับ ที่กล้องหน้าเป็น Dual Camera นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูแล้วกันครับ สำหรับขอบด้านข้างก็จะเป็นขอบสีดำเลยนะครับ เป็นขอบโลหะนะครับ มีพวกเป็นปุ่มต่างๆนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ยังคง สามจุดห้า ไว้นะครับ ฝั่งนี้เป็นลำโพงหลักนะครับ แล้วก็ปุ่ม power สำหรับบอดี้ด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าคล้าย Note แปด เลยเนาะ สะท้อนแสงเป็นกระจกนะครับ แล้วก็มีเป็นเลนส์กล้องนะครับ สิบหก ล้านนะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วแปะลงไปนะครับ ประมาณนั้น แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ สามพัน นะครับ เป็นความจุที่ค่อนข้างมาตรฐานนะครับ สำหรับซอฟต์แวร์ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เป็น Android เจ็ด นะครับ แล้วก็ครอบด้วยตัว TouchWiz นะครับ รุ่นนี้ก็การันตีอัปเกรดเป็น Android แปด นะครับ Oreo แต่ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ตามสไตล์ Samsung ที่มีนู่นมีนี่ต้อง customize เยอะเนาะนะครับ ก็สามารถใช้งานพวกแอปพลิเคชันนะครับต่างๆ พวก Facebook นะครับ ลงเกมลง อาร์ โอ วี เล่นได้นะครับสำหรับกล้องก็ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบหก ล้านนะครับ ยู ไอ ก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะ เพราะว่าเหมือนเดิมนะครับ การใช้งานก็ใช้สไวป์นะครับ ปาดซ้ายขวานะครับ กดโหมด Pro ก็มีให้ปรับนะครับ อี วี พวก ไอ เอส โอ นิดหน่อยนะครับ สำหรับค่า F เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ก็ถือว่ารูรับแสงเนี่ยถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับ มีเอฟเฟกต์ให้ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งมีเซลฟี่ มีอะไรต่างๆให้ใช้ด้วยนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ รุ่นนี้ก็เป็นโมเดลแรกนะครับ ที่มาพร้อมกับกล้องคู่นะครับ พร้อมฟีเจอร์หลักก็คือเป็นฟีเจอร์ Live Focus นะครับ สำหรับ Live Focus ก็จะใช้งานคล้ายๆกับกล้องหลักของ Note แปด นะครับ ก็คือเมื่ออยู่ในระยะที่เหมาะสมมันก็จะทำการโฟกัสให้นะครับ สามารถปรับ ความเบลอได้นะครับ ถ่ายแชะชึบนะครับ แล้วก็สามารถแชร์ลงโซเชียลต่างๆได้เลยนะครับ นะครับ จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะคมชัดมากนะครับ แม้ว่าผมถ่ายอยู่ในห้องมืดๆเงี้ยนะครับ ยังคมชัดเลย แล้วก็สามารถปรับความเบลอได้นะครับ ก็ ครับสำหรับ Samsung Galaxy A แปด สองพันสิบแปด นะครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟน Mid-Range อีกรุ่นที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกล้องหน้าเนี่ย Samsung ถือว่า อัปเกรดขึ้นมาเยอะมากนะครับ เพราะว่านำกล้องคู่มาใช้ละ แล้วก็มี Live Focus อะไรต่างๆ การประมวลผลก็อยู่ในระดับที่โอเคทีเดียวนะครับ ในส่วนของสเปคอื่นๆก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ตาม สไตล์ A Series แล้วก็ขนาดจะอยู่ค่อนข้างจะพกพาง่ายซะด้วยนะครับ ขณะที่ราคาเนี่ยก็สนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ A แปด สองพันสิบแปด นะครับ ส่วน A แปด Plus ที่หน้าจอใหญ่กว่า แรมเยอะกว่า แล้วก็ Memory ภายในเยอะกว่าก็จะแพงขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็สามารถไปลองหาซื้อตาม ช็อปชั้นนำทั่วไปได้เลย